มันจะเอาเอาเอาใส่อย่างนี้นะ เสื้อหนูอยู่ไหนหนูใส่เสื้อไว้ก่อนเลย
ใครใส่
น้องจำ
อ๋อตัวของเขาใน
ใส่หมวกด้วย
ตัวจริงใส่หมวกด้วย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮาวาสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะจ้ามามาขึ้นช้าเลยเดี๋ยวขอขึ้นแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า เพราะว่าป้านอนเจ๊เอามือลงเดี๋ยวปวดแขนเออเอามือลง นี่นะจ๊ะ สวัสดีพี่มานีคนไทยขอจอขอใจเปิดการมองเห็นให้เจ๊หน่อยนะมาขึ้นช้าเลย เพิ่งเสร็จเลยหมายถึงฉายถ่ายถ่ายเพิ่งเสร็จนะตั้งแต่เช้านะเข้าฉากต่อเนื่องตอนนี้ให้เจ๊พักก่อน ก็เลยมาขึ้นไลน์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะขอสักครู่หนึ่งเพราะว่ามีคนทักมาเยอะว่าทำไมไม่ขึ้นหายไปไหนทั้งวัน เพิ่งเสร็จเลยจ้ะเพิ่งถ่ายฉากเสร็จนะไม่ใช่ถ่ายไอ้นี่นะ แล้วก็พอดีป้าได้ออกมาจากฉากนะก็เลยมา ไลฟ์แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะ ต่อไปจะกี่โมงอะไรยังไงยังไม่รู้เลยเลย นะจ๊ะสวัสดีจ้า บี ที วาย อยู่ยังอยู่กองถ่ายอยู่เลย เจ๊เพิ่ง พักผ่อน ไม่ใช่สิเพิ่งจะได้นอนเพิ่งจะมาเข้ามาพักแป๊บหนึ่ง สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนดูเขาจอเขาใจเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะ ยังไม่รู้เลยว่าป้าเล่นเป็นอะไรนะฟิล์ม ไม่รู้เลยจ้ะ เรื่องหอแต๋วแตกนะจ๊ะหมดแรงเลยแม็กดี้ซีด ตอนนี้เจ๊หมดแรงแล้วก็ตั้งแต่เช้าอ่ะ มาตั้งแต่เจ็ดโมง ออกจากห้องพักตอน หกโมงหกโมงกว่าๆแล้วก็ตั้งแต่พอมาถึงปุ๊บแต่งหน้าเลยจ้ะแต่งหน้ากินข้าวจนไม่ทันเท่าไหร่เลยรีบเลยเพราะว่าเจ๊ต้อยมีฉากเข้าคนแรกเลย ฟันยังไม่ทันที่เคี้ยวข้าวเลยกลืนเอา <laughs> กลืนเอา นี่อุ้ยมีค้อนเนี่ย ฝนตกที่นี่ก็ฝนตกจ้าฝนทางนี้ก็ฝนตกเหมือนกันนะจ้าฝนตกเหมือนกันนะ ขอจอขอใจเปิดการมองเห็นได้มั่งนะ ใช่เลย เอ ที เอ็ม ยิ่งกว่านอนกลางดินกินกลางทรายอีกอะ นี่ ป้าน่ารักจริงเหรอ ไม่น่ารักหรอกเวลาแกด่า เวลาแกด่าไม่น่ารักเลย นี่บ่นแล้วหนึ่ง เอ้า เตะอีก
อะไรอ่ะ
เตะขาตั้งกล้องทำไม
อะไรอ่ะ
เตะขาตั้งกล้องทำไม
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะ
หาเรื่องเหรอ
เออ
หาเรื่องใช่ปะ
เดี๋ยวมาแล้วจะเรื่องอะไรที่ไหน
หาเรื่อง สวัสดีคุณน้องรัตต
เราเป็นคนแทนเขาเลย
ี นี่มีค้อนนะจะมีค้อน ต้องที่นี่ก็ฝนตกเหมือนกันนะจ๊ะ ฝนตกหนัก แล้วก็วิ่งหาที่หลบฝนกันแบบ สนุกสนาน ยังไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเลยพี่มาลีไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนนี้เจเข้าฉากแล้วเขาก็ให้ออกมาพักก่อนนะ สวัสดียายแมนคุณอ๋อย พี่จอยเหรอ เมาควันสลบอยู่ข้างๆนี่นะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์เหรอเขาเรียกอะไรอะที่เป็นควันๆอะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะ เออ smoke หรืออะไรนี่แหละ แล้วต้องไปอยู่ตรงนั้นประมาณหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ พี่จอยก็เลยไมเกรนขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็สลบเลยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ต้องดูแลเจ๊ก่อนนะ ต้องเอาตรงหน้างานให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วถึงมาพักตรงนี้นะจ๊ะ ขอบคุณเมโกจ้า เอาเตะอีกแล้ว
อะไร
เตะขาตั้งกล้องอยู่นั่นแหละ
อย่าไปชี้อย่างนี้นะ
<laughs> เห็นไหม ดูที่นอนสิ
เอ๊ะ
อืม เอาหัวหลุดแล้ว
เดี๋ยวพี่โนดมา
ไม่มาหรอก เข้าป่าพี่โนจะมาได้ไง
เจ๊เขานอน
เขาไม่สบาย
เขาก็นอนอยู่นะเธอไปต้องเสียงดังเลย
ใครเสียงดังก่อนน่ะ
เอ้ยเดี๋ยว จะรู้
วันนี้ยังไม่เสียงยายแม่หนูโดนด่าไปแล้วเนี่ย
พูดกับเราเลย
นี่พูดกับเรา เออ เอ ที เอ็ม บอกว่าถ้าว่างจัดก็ลุกขึ้นมาขายน้ำพริกเลย
อย่าพูดนะ
ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวน้องเขาเรียบร้อย
นี่ไง สบายนะชีวิตเจ๊เนี่ยนอนนอนไร้อ่ะ คนอื่นเขา
ไม่ต้องพูดอย่างนี้
คนอื่นเขาลำบากลำบนเนาะ
น้องเอาแขนลง จ้าจ้า
รัต
ดึงแขนเสื้อลง
เจ๊
โอเค
ยุงกัดเจ๊รัตนา นอนไร้จ้า ชีวิตแสนสบาย
โอ้ย พูดอย่างนี้มากๆเนี่ยพระก็รู้
สวัสดีอาร์มสร้างเรื่อง สวัสดีคุณชาแน
น้องเขาก็ดีเธออย่ามาว่าเขานะ
ล เอาค่อยๆค่อยๆพี่จอย
นั่น
ถุงอะ ไม่มีถุง
อ่านเรานะตำรวจพูดกันเยอะเลยี
สวัสดีคุณจ
เพื่อนร่วมการรัตนาหอเลย
อืมรัตนาหอเลอีกแล้ว ใครนามสกุลหอเล
เฮ้ยเรารู้เรื่องดีนะ
อุ้ยดูดิ ตาโคตรดุเลยอะ
เขาสั่งเราหมดเลย เขารู้เรื่องเราไม่นอนนะทำอย่างนี้คนยืนพูดกันตลอดรถฟังเลย
กีตาร์สวัสดีจ้ะ พูดไปเรื่อย
โอ้ยแล้วไม่พูดเหรอเนี่ย
เจ๊พูดไปเรื่อย
นี่แหละน้องเขาคนดีนะ
เอาขาดโดนขาตั้งกล้องเดี๋ยวปรับทีละยี่สิบ
เอาที่ผมสิ
เอาปรับมายี่สิบ
เอ้ยอย่าพูดนะ
หัวผมหลุดแล้วจ้ะ
จะบอกกับตำรวจหมดเลย
ใช่
ตำรวจฟังเราหมดเลย
สวัสดีคุณอาร์มสร้างเรื่อง เอฟ ซี จากเกาะสมุย สวัสดีนะจ๊ะ เราขึ้นแป๊บนึงแหละ เพราะว่าเผื่อเขาเรียกเข้าฉากหรืออะไรอีกนะจ๊ะ สาวเหลี่ยมบ้านนา สวัสดีจ้า วิได้ยินคุณชาแนลได้ยินเสียงพี่จอยอ้วกด้วยเหรอ มันจะแบนเราไหม ติ๊กต็อกมันจะแบนไหมได้ยินเสียงคนอ้วกเนี่ย เจ๊มาลูบหลังให้เขาสิเขาอ้วกเนี่ย นั่น
เธอเป็นใคร
พึ่งพาอะไรได้บ้างเนี่ย
เธอ
นั่นนั่นมาช่วยดู
เขาเรียบร้อยเดี๋ยวเขาทำเขาเขาเองแหละ
ไม่ช่วยดูทีเวลาตัวเองเหลืองเขายังเช็ดให้เลยนะ
เฮ้ย
แล้วนี่
ที่นี่อย่าพูดนะเจ๊จุกคอพูดถึงเราแล้ว
มาเร็วๆ
น้องเขาเรียบร้อยดีเธอจะไปเสียงดังเนี่ย
สวัสดียูโน คุณอาร์ต เอ็ม ซี ยู นะจ๊ะนอนระวังงูกัดนะครับ ลุกขึ้นมาเลยยายต้อยเขาบอก
เธอจะไปตีดีใช่ไหม
เขาบอกว่า ยายต้อย
พูดแต่ฉันดีนะ
ลุกขึ้นมาช่วยจอยเดี๋ยวนี้
ตำรวจก็ฟังเราเยอะเลย
ยายแมนพี่จอยไม่ได้แพ้ท้องจ้ะพี่จอยไมเกรนขึ้นจ้ะ สวัสดีโหฮิว สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ป้ารัตนานะเรามาขึ้นแป๊บนึงเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะให้ดูว่าวันนี้ทั้งวันไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า ไม่ไม่มีเวลาเลยจริงๆเพราะเจเข้าฉากตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยยันเพิ่งจะได้มาให้เจพักเองอยู่ประมาณสามโมงกว่ากับสี่โมงอ่ะ ถ่ายหนังจ้าเจ๊ถ่ายหนังนะเดี๋ยวเราให้ดูนะสับและ สับและสับและ พอบอกให้มาดูแลพี่จอยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยวหนูไอ้นี่ก่อน สักครู่นะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะเมากันเลยทีเดียว อ่า นี่จ้ะ นอนพักผ่อน คุณกิฟกูเฟอร์บอกอยากเห็นหน้าคนถ่ายต้องเลื่อนคลิปลงไปล่างๆแล้วแหละ คลิปหน้าคนถ่ายจะอยู่ล่างๆสุดเลยนะจ๊ะสวัสดีพี่หุยเลง เจ๊ คุณชาแนลบอกมดไต่หน้า มดไต่หน้า
อย่าพูดนะ
มดไต่หน้า
อย่าพูด เดี๋ยวเจ๊จุก คนพิเศษกับเราเลย
คุณชาแนลหนูยังไม่รู้อะไรเลย
ของเราหมดเลย
แต่ว่าเราได้เตรียมชุดมาเผื่อไว้นะเจ๊เอาแขนลงเดี๋ยวปวดแขน นี่ค้อนแล้วค้อนแล้วมานั่งใต้ส้นตีนเขาเดี๋ยวกูจะโดนไหมเนี่ยอย่าถีบนะ
พี่สาวเธอร้อนนะต้องมาเสียงดังอย่างนี้
พี่ ใครพี่สาวหนู
เออเขา รู้ดีนะ
ใครพี่สาวหนู
เออกูรู้
อย่าพูดกูมา
เฮ้ยอย่าพูดนะ
เนี่ยเขา
เดี๋ยวจะบอกจุก
โห น้ำใจคนเราอะไม่มีเลยเอาแขนลงเขาไม่ให้เอาแขนขึ้น
โอ้ย
น้ำใจอะเวลาเจ๊เหลืองอะเขาก็ล้างเขาก็เช็ดนี่เขาอ้วกแทนที่จะไปลูบหลังเขาน้ำใจไม่มี
โอ้ย เออพูดไปเลย
ใจร้ายใจดำ
เออ ไปอีปากอย่างเงี้ยกูจะบอกตำรวจหมดเลย
สวัสดีคุณใหม
ฟัง่เราหมดเลย
คุณบีมบีมชอบกินดูดูหน้าดิ เน้นเขี้ยวเน้นฟันเขาจอเขาใจเปิดการมองเห็นให้เราบ้างนะ เรามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะไปแล้ว เจ๊มาถ่ายหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกหลีหูนะจ๊ะ พี่หุยเล้ง พี่จอยเขาดมอะไรอ่ะ วันนี้เขาทำแล้วมันมี smoke smoke เนอะ มันควันมันเยอะตั้งแต่พี่จอยต้องดูป้าใช่ไหมตอนเข้าฉากตั้งแต่เกือบเกือบประมาณแปดโมงมั้ง แปดโมงถึง เนี่ยเกือบสี่โมงอ่ะ แล้วมันโดนควันตลอดอ่ะ ไมเกรนก็เลยขึ้นนะจ๊ะ แต่ไม่มีใครถึกเท่าเจ๊ต้อยนะจ๊ะ เนี่ย
จะพูดนะ
ชีวิตแสนสบายคนอื่น
จะรอจะพูด
คนอื่นเขานั่งไลฟ์กันอย่างทรมาน นี่นอนไลฟ์จ้ะ
เออพูดไป
บอกว่าไม่ให้เอาแขนวางอย่างนั้นเดี๋ยวปวดแขน
อืม
โอ้โห
หมอ
ช้า
ขาอยู่ใกล้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อ
ช้า
อะไร
โอเค
น้องจำโอเคอยู่นะ ที่หน้ามียุงประมาณ สามสี่ ตุ่มจ้ะ แล้วก็ข้างหลัง <laughs> เมื่อคืนโดนยุงหามกันนะ เอาเจ๊เร็ว เขาบอกให้ไปเปลี่ยนชุดเร็ว
โอ้ยพูดนะ
เอาลุกสิใช่ไหม
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดอะไร
กลับบ้านไหม อ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าเปลี่ยน
อย่าพูดนะ
เขาบอกให้เอาชุดคืนเพราะว่าชุดเหม็นแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเสร็จลูกเรียบร้อยนี่นะ
เมื่อกี้จ้ะ
ไปเสียงดังรอบบ้านเลย
พี่จอยพออืดพออมไม่มีลุกขึ้นมาช่วยเลยจ้ะ แต่ทีเวลาตัวเองเป็นอะไรพี่จอยช่วยนะ
โอ้ย
แต่ทีพี่จอยเป็นเมื่อกี้นะ ไม่แม้แต่มอง
โอ้ยเราไปพูด เขาดีเออว่าเรานะ
ใจดำ ใจดำ
เออเอาเถอะ
ไม่เคยช่วยใคร นอนเนี่ยนอนสบาย
พูด พูดอย่างนี้จะปฏิบอกไปที่จุกเจ้าราหมดเลย
โอ้เมื่อคืนแต่จะบอกว่าเมื่อคืนก็สงสารเจ๊นะ กว่าเจ๊จะถ่ายเสร็จนะ เราเดินทางออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตีสองเนาะ มาถึงนี่ประมาณหกโมงกว่าๆ เจ๊ก็แต่งตัวเลยกินข้าวเช้าแต่งตัว แล้วก็รันยาวจนถึง กว่าจะได้เข้าห้องพักก็ประมาณห้าทุ่มเลยนะ แล้วเราถ่ายในป่าเดี๋ยวหนูเอาให้ดู เนี่ยมันจะเป็นป่าแบบเนี้ย
อย่าบอกอย่าบอกพูดอย่างนี้เรานะ
เนี่ยเนี่ยป่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราเป็นพยาบาลที่รู้เรื่องหมดเลย
เนี่ย ยุงมันเป็นยุงป่าเนาะ เจ๊ถ่ายจนถึง ห้า ห้าทุ่มกว่านะ กว่าจะได้กลับห้องพักนะ เจ๊ก็อดทนนะ กว่าจะอาบถึงห้องก็แบบอาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ย เช้าเมื่อเช้าก็ออกจากห้องเกือบเกือบเจ็ดโมงอีกมาถ่ายต่ออีกนะ คิวเช้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็แย่เจ๊ไปงั้นแหละเขานอนไลฟ์ก็ปล่อยเขาไป
ว่าเรานะ พี่โนดพี่ดนัย
นอนเรียกชื่อพี่น้องแล้ว
โอ้แน่นอน
พูดดังๆเด็แน่จริงอะ
โอ้ยพระสงฆ์ก็สิก็ส่งข่าวเราหมดเลย
สวัสดีคุณสมศักดิ์จ้า เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้ว ได้เลยใช่ไหม
เขาบอก ใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าปล่อยแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ โอเคได้จ้ะ พี่จอยอ่ะ
เอา
น้องจำพี่จอยเข้าน้ำโอเค
เดี๋ยวหนู เมื่อกี้เขามีคนพูดมาแล้ว
ว่าไม่มีฝากอะไรใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาปล่อยหมอปลาก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเช็คให้เลยเพราะพี่กัดอะเขาก็ปล่อยแหละ ใช่ไหมพี่กัดบอกว่าปล่อยเดี๋ยวหนูถามเดี๋ยวหนูเดินไปบอก
ใช่ ลองถามอีกที
เพราะว่าเมื่อกี้
ว่ามีคิวอีกไหม
เขาบอกว่าปล่อย
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวหนูถามเดี๋ยวหนูถามให้ชัวร์
ได้เลยจ้ะจะได้ชัวร์
ฝากคนอื่นมันจะเพี้ยน
ใช่ อย่าเอาแขนไป
โอ้ยนี่ทับตัวอย่างนี้นะ ผมจะบอกกับตำรวจหมดเลยพี่โนดพี่อะไร
เขา แต่เขาก็ยังมีมารยาทนะ
พี่ศักนิน
เท้าเขาอยู่ใกล้ๆหนูเลยนะถ้าเขาจะฟาดเขาฟาดได้แต่เขาไม่ฟาดนะ จริงๆอย่างน้อยๆเขาก็โอเคอยู่นะ
โอ้พูดว่าเราอย่างนี้นะ
เขาเป็นถ้าเป็น
โอ้ยเจ๊จุกพูดถึงเราหมดเลย
ขอจอขอใจเปิดการมองเห็นให้เจ๊ต้อยหน่อยนะเดี๋ยวเจ๊ต้อยจะลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะได้เข้าฉากหรือจะได้กลับหรือจะได้อะไรอย่าเอาแขนขึ้น
โอ้ยสารพัดยา
ไม่ต้องมองเด็กหรอกเด็กไม่ช่วยหรอก
ยาอย่างนั้นยาอย่างนี้
น้องจำไม่ต้องช่วยยายหมอ
เดี๋ยวจะบอกเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจิงเกิล
พี่โนดพี่อะไรพี่ตำรวจหมดเลย เขาฟังเราหมดเลย
เรียกแต่พี่น้อง
แน่นอน
หุยพอมาถ่ายตรงนี้แล้วเจ๊จมูกรูจมูกใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่เหมือนหมู
หุยเม้มปากแล้วหนึ่งนะสวัสดีนะจ๊ะเจ๊มาถ่ายเรื่องหอแต๋วแตกจ้าหอแต๋วแตกแหกหลีหูนะจ๊ะเดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์แป๊บนึงเพราะว่า มีคนถามมาเยอะว่าทำไมเจ๊วันนี้เจ๊เงียบไปเลยเพราะว่าเจ๊เข้าฉากแต่เช้าเลยเพิ่งจะได้เพิ่งจะเสร็จนะก็เลยไม่มีเวลาที่จะแบบไปถ่ายตอนที่เขาถ่ายทำอยู่นะจ๊ะคุณนำโชค
พี่โนดมาแล้ว
ฝากติดตามช่องเจ๊ต้อยหน่อย
โอ้
นวดนวดนวด
ย ไม่ต้อง
โอ๊ย
โอ้ยนวดอย่างนี้นะ บอกพระสงฆ์หมดเลย
นวดนวด
โอ้ยเขา เขาสบายดีกับทุกเรื่องเลย
นวด นวด นวดให้
เฮ้ยนวดภาษาอะไรเลยค่ะ
อะไรนะ
โอ้ยพระสงฆ์พูดกับเราเลย
อุ๊ยเดี๋ยวบอกพี่จอยว่าคนอื่น
เออดีแหละดีแหละเธอเป็นคนยังไง ตำรวจพูดกันหมดเลย
อย่าว่าเจ๊เจ๊ต้อยเลยขนาดเราคนปกติธรรมดาเรายังล้าเรายังเหนื่อยเลยเนาะ
เออเออ เออเจ๊จุกเจ๊หนาพูดกันหมดเลย
เขาต๋องบอกว่าให้เอาประคำรัดคอป้าเลย
มาสิ มาสิ โอ้ยตำรวจ
สวัสดีคุณอาร์ต
พี่โนดฟังเราเยอะเลย
นี่เท้าเขาอยู่ใกล้หนูเลยนะดูนะนี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะใกล้กันเลยนะไม่อยากกระเตะเลยเฮ้ย ก็ยังดี
มึงเป็นใครอ่ะ
หนูเป็นหลานเจ๊นะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เออ เดี๋ยวไม่ให้กลับด้วยเลย
โอ้ยพูดมากเลย โอ้ยตำรวจฟังเราเยอะเลย
นี่ ไปช่วยพี่จอยเลยพี่จอยแย่แล้วไป
โอ้ยไม่ต้องพูดหรอก
เวลาตัวเองเป็นอะไรเขาก็ดูแลเนี่ย
เอ้ยเธอเป็นใครอะผมพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูเขาเองแหละ
อ่ะงั้นก็ลุกไปดูดิเขาอ้วกแตกอ้วกแตนลุกขึ้น
เอออย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ยอย่างนี้นะจะบอกกับตำรวจหมดเลย
เฮ้ย จะว่าไปเจ๊ต้อยถึกมากเลยนะขนาดโดโดนลมควันนะ
เออจะถีบมึง
ขนาดโดนลมควันนะ
โอ้ยตำรวจมากันเยอะเลยกับบ้านกับเราอะ
เจ๊โดนลมควันแทบจะไม่เป็นไรเลย
เสลุงจี๊ดอ่ะโอ้ยไม่
แต่พี่จอย
ไม่ทิ้งเราเลย
พี่จอยไมเกรนขึ้นแล้วโอ้แตกโอ้แตนเจ๊โคตรถึกเลยอ่ะเจ๊
ถึกเรื่องกูไม่ได้ถึกกับมึงหรอก
เฮ้ย
โอ้ยยิ้มเลย
หนู หนูวางกล้องผิดปะวะ
โอ้ย พี่โนด
มันเสยจมูกเขาอะ
อะไรพูดหมดเลย
มันเสยจมูกเขาใช่ไหมอุ้ยอยากจะถ่ายให้เห็นน้องจำต้องไปช่วยพยุงป้าจอยยายต้อยนอนสบาย พี่จอยเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปถามให้อีกทีนึงว่าคิวป้าหมดหรือยังรอขอ confirm อีกรอบนึง
พูดมากจังเลย
เขาวิ่งไปดูอ่ะ ใครพูดมาก
เฮ้ยอีเนี่ยแหละ ตำรวจก็จะฟังเราเลย
พี่จอยไมเกรนขึ้นเฉยๆจ้าพี่จอยขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เป็นห่วงนะจ๊ะพี่จอยไมเกรนขึ้นนิดเดียวไม่ดิดแหละเยอะอย่าเอาแขน
นี่รูปอย่างเงี้ยนะ โอ้ยตำรวจฟังกันเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะขอลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูไปดูว่าเจ๊ต้องเข้าอีกกี่ฉากนะจ๊ะเพราะว่าพี่จอยเดินไปไม่ไหวเดี๋ยวหนูจะเดินไปเองนะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเจ๊เจ๊มาถ่าย ถ่ายหนังนะจ๊ะขอบคุณ หนึ่งพันสองร้อย คนดูที่กดติดตามอันนี้ช่องเจ๊นะจ๊ะช่องป้ารัตนานะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊ด้วยนะช่องจริงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะช่องสีแดงป้ารัตนาชาแนลฝากกดติดตามเขาจอเข้าใจด้วยนะจ๊ะเจ๊บ๊ายบายก่อนเร็วไปนะหนูจะไปถามเขาแล้วเนี่ย
น้าหมอ
บ๊ายบาย
จ้าเสือไปไหนวะ
บ๊ายบายเขาบอก
ไปน้าหมอไปกับหนูไป
ไปเป็นเพื่อนเธอ
บ๊ายบายก่อน
เอ
อ่ะบาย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 แล้วเราไปไปตรงนู้นกันแล้วไป
บ๊ายบาย นอนสบายกว่าใครเลย
จ้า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 
ไปดูไปดู
เฮ้ยอยู่บ้านเหรอ
ไปดูฉากกันเร็วไป
ไปไป
ไปน้าหมอลุกขึ้นเลยน้าหมอ
ลุกสิ
อืม
อ่ะลุกลุก
ลุกขึ้นเลย
พี่โนด